สวัสดีค่ะ กินข้าวเย็นกันจ้า วันนี้เป็นข้าวยำปลากระป๋องนะคะ หนึ่งกะละมัง ข้าวยำปลากระป๋องนะคะทุกคน เมนูฮิตใน TikTok ต้องกินกับผัก
Oh no.
เป็นหวัดไม่ซื้อทิฟฟงทิฟฟี่กินมั่ง กี่โมงอ่ะ อย่าเตะโต๊ะโดนโทรศัพท์แม่ ยาไม่รู้จักซื้อกินเลย
ฮัลโหล เออโกวัน ไออาทิตย์เนี้ยกฐินได้มาเปล่า โอเคไม่ไปไม่ไป อย่างนี้เลยเจ๊กสุดให้เจ๊กสุดมันมากับเราใช่ไหม มันมาเปล่าวะ เด็กคุยกับเด็กสุดยัง อ๋อให้เราโทรคุยกับมันเลย ถ้ามันไม่ไปอ่ะ ไม่ไปเราไปคนเดียวเหรอ เออเออเดี๋ยว อ่า อ่าโอเคโอเคโทรมาเดี๋ยวคุยกับมันเลย เออกูต้องนัดกับมันเองไปไปไปแล้วกัน เออ ฮัลโหลเจ็กสุด เจ็กสุดไปกฐินวัดกำแพงด้วยอาทิตย์เนี้ย เออเออเจ็กสุดไปกี่โมงอ่ะจะไปกี่โมง เพราะมีสองคนเองที่ไปเนี่ย ไปตุน ไป8 โมงแล้วกันเดี๋ยวเราไปถึงนู่น8 โมง เดี๋ยวเราไปรอทางนู้นก่อน ฮะ เออเจอที่นู่น8 โมง โอเค อ่า
ไปบุญก็ไม่ไปเหรอ
แต่มูลญาติคนก็เสีย ไม่รู้จัก ใครเสียก็ไม่รู้จัก พวกญาติของคนเสีย
ก็เลยต้องไปสุรินทร์
เออก็เลยต้องรีบไปสุรินทร์ ไปแล้ว อยู่ไปสุรินทร์ญาติคนก็เสีย
เอาแล้วของแจกอะอยู่ไหน
ฮะ
ของที่จะแจกอะ
ของที่จะแจกจะต้องไปเอา ต้องไปเอาพรุ่งนี้แหละ เยอะปะวะของแจก ไปบ้านเราหมดไปซื้อเราเป็นคนออกไป หรือไม่ก็ต้องไปฝากแถวไว้ก่อนเลย
ก็ต้องฝากพี่แต๋วแหละถ้าเธอเอามานี่แล้วไปเราลำบากนะ
เออใช่ก็ต้องบอกไปฝากแถว
เพราะมุกมันต้องไปด้วยไง
ไปรับปุ๊บแล้วก็ฝากแถวไว้ก่อน ฝากพี่แต๋วไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไป วันอาทิตย์ก็ไป ตุนมาวันอาทิตย์อะไปหากินของฟรีเปล่าตุน ของกินเยอะนะเว้ย ของกินปลาเต็ม
เฟิร์นมันก็ไม่ไป
ให้เหลือ1,000ก็บอกมึงแบ่งจุดอะ สองคนอะเดี๋ยวมาแบ่งกันพันพันนึงอะขึ้นไปก็กินกัน ขึ้นไปก็กินครอบครัวกินก็กินแต่ถ้ามึงไม่กินกันมึงก็เอาไปแบ่งกัน
กินอะไร
มันโอนมา7,500แต่ไปเอาไอ้นี่มันแค่6,500มันบอกเหลือ1,000อ่ะให้ไปหาอะไรกินกันแต่ว่าถ้าไม่กินกันก็เอาแบ่งกัน
แบ่งกันเถอะ
ขากลับพามุกแวะเที่ยว
อะไร
พามุกแวะเที่ยวโลตัสบางกอก ขากลับ
ฉันมีงานบ้านค่ะวันอาทิตย์
เหรอคะ
รีดชุดนักเรียนค่ะ เตรียมของให้ลูกอีก
ไม่เขาเตรียมของให้เล่นแล้วอาทิตย์นี้ให้เล่น เล่นไปไม่ไปโรงเรียนเลยใช่ไหม2 วันแล้วใช่ไหมเสาร์อาทิตย์นะ ตายาลาครูลามา มีเรื่องเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย
รีดชุดนักเรียนขัดรองเท้า
ผู้ของชาติค่ะ กิจกรรมลอยกระทงในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 68ยังคงจัดตามปกตินะคะ มีการเปลี่ยนแปลงคือ จัดกิจกรรมตั้งแต่เช้า 8.30 ถึง 0.30 น.พักทานข้าวและเดินตามปกติ เริ่มเดินตามปกตินะคะ ทางกระทงขอให้เด็กเป็นไป ความสวยงาม เป็นไป สวยงามขอให้ทำไปด้วย 2จ่ายค่าเรียนพิเศษ 400 และค่าเสื้อกีฬาสี 210 บาท รวมเป็น เงินสด 610 บาทนะคะ จ่ายในวันเปิดตัววันแรกวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 68 นะคะแม่
อะไร ค่าอะไร
ค่า อะไรนี่วะ ค่าเรียนพิเศษ400ค่าไอ้นี่ แต่ค่าเรียนพิเศษช่วยออก ค่าไอ้นี่ค่า แต่กูจะออกทันหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวออก ทันเรารู้ได้แล้ว ค่าเรียนพิเศษ ค่าเรียนพิเศษก็ออกให้ค่าไอ้นี่ แม่ออก เอาคนละครึ่งนี้ป่ะไม่ชัวร์ คนละครึ่งไปเลย
แม่ชุดลอยกระทงฉันก็ซื้อ
แหม แล้วที่ไม่เอาเงินค่าเรียน
ตุ๊ดจ่ายค่าเรียนพิเศษน้อง400
300
จ่ายค่าเรียนพิเศษน้อง 400
คนละ 300
คนละครึ่ง
300
ส่งน้องเรียนไง
คนละ300 200
น้องคนเดียวมันก็ทำงานแล้วมันก็ส่งน้องเรียนเป็นไร แม่กับป้าก็แก่แล้ว
อะไรหรอก ไม่ต้องดู ขอให้เอาตัวเองให้รอดพอแล้วไอ้ตุ๊ดอะ ไม่ต้องมาส่งน้องเรียนหรอกขออย่างเดียวอะ
อะไรแม่มึงจะ40แล้วไม่แก่
ขออย่างเดียวเอาตัวเองให้รอดพอไม่ต้องส่งส่งน้อง
เอาให้รอดเถอะเนาะชีวิต
เอาตัวเองให้รอดพอแล้วแค่นั้นแหละ
แหมเพื่อแบบโอ้โหตัวเองเงินเดือนหมื่นกว่า
ก็รีบไป
ส่งค่าเรียนพิเศษน้องแค่เดือนละ 400
ก็รีบไปเดี๋ยวจะ
แหม
ส่งน้อง พูดใช่พูด รีบไปเรียนนะ ดู
บอก
หน่อย
40ยังไม่แก่อะไร โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ